How to แนวทางหลอกฟันแล้วทิ้งหน่อยครับโอเคก็มาลุยกันตรงนี้การที่เราจะหลอกฟันผู้หญิงแล้วทิ้งอ่ะเราจะต้องมีดูก่อนนะต้องชั่งลำดับวัดให้ดีก่อนนะว่าระดับชั้นเลเวลอะไรไงเราไม่สามารถจะไปหลอกฟันผู้หญิงที่สวยกว่าเลเวลสูงกว่าเราได้ไม่ได้รวยกว่าได้แต่สวยกว่าที่เราจะเข้าถึงไม่ได้ get ตรงนี้ปะความสวยผู้หญิงอ่ามันจะคือเลเวลของผู้หญิงนะถ้าผู้หญิงสวยแบบโอ้โหเป็นนางงามเลยแล้วเราไม่ได้เจ๋งจริงไปหลอกฟันโอ้ ไม่ไม่ใช่หลอกฟันเถอะ ชายตามองเขายังไม่มองเลยนะงั้น ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะมันมีทั้งแนวทางพัฒนาขึ้นหรือแนวทางหลอกฟันเดี๋ยวนี้เลยอะถ้าเราพัฒนาขึ้นไปเพื่อที่จะไปหลอกฟันผู้หญิงโอเคเราเล็งก่อนว่าผู้หญิงที่เราต้องการที่แบบเนี่ยกลุ่มเนี้ยฉันจะหลอกฟันแต่ครูตี๋บอกอย่างนี้ก่อนนะมันไม่ใช่ว่ากรณีหลอกฟันอย่างเดียวคือเราต้องดูด้วยว่าผู้หญิงเขาหลอกฟันเราด้วยหรือเปล่าด้วยนะแบบว่า friend with benefit หรือ one night stand อ่ะมันจะออกแนวอย่างนี้ใช่ไหมดูก่อนผู้หญิงที่เราต้องการสเปคหุ่นประมาณเนี้ยโอเคไปเที่ยวผับเที่ยวเที่ยวบาร์ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆไปดูก่อนสเปคที่ฉันต้องการประมาณนี้นะแล้วหันกลับมาดูสภาพตัวเราเองก่อนเวลถึงไหมพอที่จะให้ผู้หญิงอ่อนละทวยกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่าถ้าข้างนอกไม่ได้ดูดีมากไม่ได้ปั้นหุ่นมากเงินถึงไหมอารมณ์แบบเหมือนจะซื้อกินถ้าซื้อกินมันไม่ได้อารมณ์ใช่ไหมมันเป็นแบบว่า กูอยากจะได้แบบที่มันได้ยากกว่าซื้อกินซื้อกินมันแบบเนี่ยจ่ายเงินแล้วมันได้เลยไปอ่างไปอะไรมันได้เลยใช่ไหมแต่เราอยากได้แบบนี้ฉะนั้น สิ่งที่เราทำชั่งน้ำหนักเลเวลให้ดีก่อนว่าถูกต้องแล้วว่าโอเคเลยผู้หญิงประมาณนี้โอเคตอนนี้ฉันยังไม่ถึงขอพัฒนาตัวตอนนี้ไปอีกสักให้เวลาตัวเองสองปีพัฒนาเต็มที่ทั้งเงินทองทั้งกล้ามเนื้อทั้งการศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเต็มที่หมดแล้วนะแล้วลอง test ดูผู้หญิงอ่อนละทวยกับเราไหมแบบตอบสนองเราดีเลยไหมคือเหมือนว่าพอเราหยอดไปปุ๊บผู้หญิงแบบเราทอดสะพานปุ๊บผู้หญิงแทบจะเดินข้ามมาเลยเฮ้ยโอเคเวลถึงแล้ว อันเนี้ยได้เลยเดินเกมทำดีกับเธอแล้วก็แป๊บเดียวครูตี๋ให้เลยนะเดินเกมโหดๆหนักๆทำให้เธอไว้ใจพาไปกินข้าวไปนู่นไปนี่แล้วค่อยมาเริ่มจับไม้จับมืออะไรกันเพิ่มดูว่าเธอตอบสนองดีไหมเมื่อเธอตอบสนองดีสุดท้ายเราก็ไป อ่ะไปมีกิจกรรมด้วยกันพอมีกิจกรรมปุ๊บโอเคหมดความท้าทายแล้วก็จบอาจจะทิ้งหรืออาจจะต่อก็ได้แล้วแต่เรานะถ้าเกิดบางทีบางคนถูกใจแล้วแบบตอนแรกเข้าไปกะจะไปหลอกฟันที่ไหนได้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่าเจอเจอลูกศิษย์ครูตี๋เหมือนกันเรียบร้อยโดนสถานะแบบนี้ก็ได้หรือเขามีเสน่ห์จริงๆของเขาดีจริงๆก็คบกันต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากคบต่อก็แยกย้ายกันไปเพราะถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงนะ การแลกเปลี่ยนกันอย่างสมน้ำสมเนื้อแล้วเพราะถ้าเราไม่เจ๋งจริงผู้หญิงก็คงไม่เซ็กกับเราเช่นกัน get ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่าจะไม่ได้พัฒนาตัวเองก็คือวัดเลเวลเหมือนกันแล้วดูว่าตอนเนี้ยได้แบบไหนแต่ถ้ามองไปปุ๊บว่าเนี่ยเอาเนี้ยที่ตอบสนองมาเลยโอ้โหสภาพผู้หญิงดูไม่ได้ก็ต้องพัฒนาตัวเองเท่านั้นเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ทำตามนี้ได้เลยส่วนใครที่ต้องการไปต่อเพราะมันต้องวางเกมอื่นๆเพิ่มเติมอยากจะลงลึกรายละเอียดไปต่อในคอร์สแมนซัมได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์แหละด้านบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนทันทีเราจะได้เกมโหดๆที่จะทำให้ผู้หญิงไม่รู้ว่าอยู่ในเกมถ้าดูแล้วในหน้าช่องครูตี๋นะโหดแค่ไหนนะในคอร์สนั้นนะบวกเข้าไปอีกสักห้าเท่าเป็นอย่างน้อยนะเรารับรองว่าสะใจแน่นอนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อ